สวัสดีสวีดัสพี่น้องปองป่ายนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำปูปลาร้านะครับโอ้แม่นตำลาวนะครับตำบักหุ่งธรรมดาบ่แม่นตำปูเนาะพี่น้องกินกับ น่องไก่ทอดนะครับผมไก่ทอดหาดใหญ่แซ่บๆอีกคือเก่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะผักมีแค่กะหล่ำแล้วก็ผักกาดขาวครับพี่น้องมีขนมเส้นมานิดหน่อยนะครับผมเนาะนี่มาบัดทีนี้มื้อนี้อยากเข้าไหมพี่น้อง ก็เลยกินตำนี่ล่ะ เป็นหิวๆข้าวมื้อนี้ ซุมื้อบ่ปานใดเด้พี่น้องมื้อนี้บัดหิว มื้อนี้ส้มตำ เป็นตาแซ่บคักบ่ มีเม็ดกระถินพร้อม มาพี่น้องมา แซ่บนำกันครับ เข้ากันดีคัก แซ่บครับ เบิ่งพี่น้อง จักมันเป็นหยังแหมมันเป็นจุดสองจุดอยู่ข้างสองข้าง หรือว่ามันหน้ามันแห้งบ่ ผมก็ อยู่ดีๆก็เป็นเอ้าเป็นก็เป็นสองข้างเด้ กังวลเลยบัดนี้ กะหล่ำปลอดสารครับ แซ่บ บ่ขิวเลย แซ่บอยู่ตำบักหุ่ง มันหั้งตอนน้อยหยิบยากจักหน่อยครับ มื้อนี้อากาศครึ้ม ค่ำเร็วครับ ก็เลยได้กินทางใน สุดยอด อิหยังก็แพงพี่น้องเอ้ย ไก่เพิ่นก็ได้ลดขนาดลง แต่ว่าขายในราคาเดิม สู้ต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ มื้อนี้บ่มีแนวเว้าหลายหิวข้าว ห่าลางคนนี่เป็นบ่พี่น้อง หิวคักๆ พอมากิน กินบ่ได้หลายเด้ เป็นนำหยังบุ บ่เน้นผักอีกแล้วคลิปนี้ ญ้อนว่ามีไก่ ขออภัยครับ มื้อนี้บ่ได้ลวกของเจ้าของ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ไหว อิ่ม ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามครับผม คลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ